สวัสดีครับทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับ ก็ มาตามที่ได้บอกกล่าวกันไว้นะครับ ว่าเราจะมีสรุปพิเศษจาก บรรดานักคำนวณในกลุ่มของผมนะครับ จะนำเลขมาสรุปให้ ทุกๆท่านได้ติดตามชมกันนะครับ ก็ รอติดตามชมได้เลยครับ ครับ แล้วก็สำหรับ วันเวลาในการอัพคลิปของเรานะครับ ก็ งวดหนึ่งเราจะทำแค่เพียงสี่คลิปเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันเวลาในการอัปโหลดเราก็จะมีแจ้งไว้ตามนี้นะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านกดติดตามนะครับ ถ้าท่านกดติดตาม เมื่อถึงเวลาที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปนะครับ มันก็จะไปแจ้งเตือนให้ท่านได้ทราบ ท่านก็จะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ จากการ รวบรวมสถิติของนักคำนวณในงวดนี้นะครับ สรุปว่าได้เลขเด่นบนคือ สอง สี่ ห้า เจ็ด นะครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด นะครับ ขอย้ำว่า สอง สี่ ห้า เจ็ด เนี่ยจะต้องมา สิบ หน่วยบนนะครับ มา สิบ หน่วยบนนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ มา สิบ หน่วยบนนะครับ อาจจะมาหลักร้อยด้วยก็ได้ ตรงนี้เราไม่เกี่ยงนะครับ แต่ สิบ หน่วยน่าจะมีให้เห็นแน่ๆ สอง สี่ ห้า เจ็ด ต้องมา หนึ่ง ตัว ถ้าถามผมว่ารักชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ก็ผมจะเน้นที่สองกับเจ็ดนะครับ เน้นที่สองกับเจ็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาดูว่าถ้าสองมาจะมาคู่กับตัวไหนสี่มามาคู่กับตัวไหนห้ามามาคู่กับตัวไหนและเจ็ดมามาคู่กับตัวไหนนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันเลยนะครับ ถ้าสองมา มาคู่กับ เลขอะไรนะครับดูเลยครับดูนะครับ ถ้าสี่มาจะมาคู่กับ เลขอะไร ถ้าห้ามามาคู่กับเลขอะไร ถ้าเจ็ดมาจะมาคู่กับเลขอะไร ลองดูนะครับและท่านสามารถนำเลขเด่นของท่าน หรือเลขดับชุดของท่านมาตัดคู่ชุดในนี้ออกได้นะครับให้เหลือน้อยๆชุดนะครับ ให้เหลือน้อยๆชุด แล้วก็ขอย้ำนิดนึงครับเลขพวกนี้นะครับเราไม่ได้กลับตัวมาให้ท่านนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านตัดได้เรียบร้อยแล้วเหลือตัวเด่นแล้วอย่าลืมนะไปกลับตัวด้วยนะครับซื้อเดี๋ยวจะพลาดนะครับ อย่างไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับพิจารณาดูนะครับสองมาคู่กับอะไรสี่มาคู่กับอะไรห้ามาคู่กับอะไรเจ็ดมาคู่กับอะไรนะครับ นะครับลองดูนะครับ ครับ ทีนี้มาดูเลขที่เราเต็งไว้นะครับ ทั้งหมดสิบสองชุดนะครับ ก็ตามนี้นะครับสิบสองชุดตามนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ เลขในในในวงกลมนะครับเลขที่เราวงไว้นะครับคือชุดที่เราเต็งมากที่สุดอยู่หกชุดเนี่ยนะครับ อ่าหกชุดที่เราเต็งไว้นะครับ ตามนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ อ่าแล้วอย่าลืมนะครับนำไปซื้อและกลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวด้วยนะครับอ่า นี่คือชุดเต็งของเรานะครับสองตัวบนงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบปีห้าเก้านะครับ อลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ครับผม ก็ เลขคู่ชุดสองตัวบนก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับทีนี้มาดูเลขสามตัวกันบ้างนะครับ สามตัวเต็งโต๊ดนะครับ มีทั้งหมดแปดชุดนะครับ แปดชุดเต็งโต๊ดนะครับเต็งอยู่สามชุดนะครับแปด สอง สาม สาม เจ็ด แปดและก็สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับชุดที่เราเต็งที่สุดเนี่ยสามชุดนี้นะครับ สามชุดนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ซื้อหวยเสี่ยงโชคก็ เล่นกันแต่พองามนะครับ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเต็งโต๊ดนะครับเต็งโต๊ดสามตัวบนครับ อ่าทีนี้มาถึงชุดทีเด็ดของเรานะครับ ชุดดับบนนะครับ ดับบน ฟันธงดับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ฟันธงครับ เรามีให้ท่าน ยี่สิบ ชุดนะครับ กลับตัวมาแล้วนะครับ ยี่สิบ ชุดนี้ดับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มาบนแน่นอนนะครับ งวดนี้ รับประกันครับ ไม่มาแน่นอนครับบนครับ อ่า จากสถิตินี่ครับ สุดยอดมากครับ เดินมาดีมากครับ ไม่เคยพลาดเลยนะครับ ไม่เคยพลาดเลย ก็ขอฝากไว้พิจารณานะครับ ท่านสามารถนำชุดดับไปตัดชุดที่ท่านมีอยู่ได้นะครับ เพื่อให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ ท่านจะได้เสียเงินน้อยๆนะครับ ในการเสี่ยงโชค จะได้มีกำไรเยอะๆนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชุดดับ ยี่สิบ ชุดตรงนี้นะครับ รับประกันครับ ดับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ฟันธงครับ อ่าครับ ก็มาตอกย้ำกันอีกครั้งนะครับ สำหรับเลขเด่นบนงวดนี้นะครับ ชี้ชัดไปที่ สอง สี่ ห้า เจ็ด นะครับ สอง สี่ ห้า เจ็ด ต้องมาแน่นอนนะครับ ข้างบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สิบ หน่วยนะครับ ท่านที่ซื้อหวยงวดนี้ถ้าไม่มี สอง สี่ ห้า เจ็ด รับรองไม่ถูกหวยแน่นอน สอง ตัวบนนะครับ ถามเราว่าเราชอบตัวไหนนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบ สอง กับ เจ็ด นะครับ ผมเน้นที่ สอง กับ เจ็ด มันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับ อาจจะอาจจะมา สี่ หรือ ห้า ก็ได้ แต่ส่วนตัวจริงๆแล้วชอบ สอง กับ เจ็ด นะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณานะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ขอให้ท่าน ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นะครับ เสี่ยงโชคก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้านะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานของเราไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับเรานะครับ นะครับ เพื่อเราจะได้นำเสนอคลิปดีๆต่อท่าน อีกในคราวหน้านะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับ เราจะอัพ คลิปขึ้น งวดละสี่คลิปนะครับ ตามรายละเอียดที่เราได้แจ้งไว้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ อยากจะดูข้อมูลพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะครับ ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ Facebook ของเราตามนี้นะครับ ตามเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้นะครับ เราเข้าไปดูนะครับ เราอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เลขพิเศษที่เราเต็งกันไว้อะไรเงี้ย อาจจะมา พิเศษพิเศษก่อนออกก็ลองติดตามดูได้ในเฟซนะครับ ลองเข้าไปดูใน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ขอฝากนะครับผลงานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้ว พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ